สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับคอนโดทำเลดี ใกล้มอเกษตรศาสตร์อ่าวอุดมศรีราชากันนะครับ คอนโดแห่งนี้มีชื่อว่า Chambery คอนโดมิเนียมนะครับ เป็นคอนโด low-rise ที่ออกแบบสไตล์นีโอคลาสสิกนะครับ ซึ่งการออกแบบสไตล์นี้เป็นงานสถาปัตยกรรมที่ดูหรูหรานะครับ คลาสสิกและมีความภูมิฐานนะครับ สวยงามแบบไม่ตกยุค ยิ่งอยู่นานยิ่งดูมีคุณค่านะครับ และถ้ามองในแง่ของการลงทุนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ ภายในก็ตกแต่งค่อนข้างเนี้ยบนะครับ ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ เหมาะทั้งอยู่เองและลงทุนเพื่อปล่อยเช่าในอนาคตนะครับ เรทค่าเช่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ ซึ่งทางโครงการจะมีบริการดูแลห้องเช่าให้ด้วยนะครับสำหรับ Facility ของทางโครงการนะครับ จะมีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ฟิตเนสครบเครื่องนะครับ มินิบาร์ริมสระว่ายน้ำนะครับ สวนลอยฟ้า และห้องติวหนังสือนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พร้อมกับคีย์การ์ด ซี ซี ที วี และล็อบบี้ต้อนรับนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ จะเป็นห้องขนาด ยี่สิบแปดจุดสามหนึ่ง ตารางเมตรนะครับ อยู่ที่ชั้น สาม นะครับของอาคาร แปด ชั้น เป็นห้องรูปแบบเดอนัวนะครับ ออกแบบฟังก์ชันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ แยกสัดส่วนห้องนอนและห้องนั่งเล่น มีประตูสไลด์กั้นพื้นที่ทำให้ประหยัดแอร์และกันเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีนะครับ และพื้นที่ระเบียงห้องนี้นะครับจะมีมากกว่าห้องอื่นๆนะครับ มีกันสาดที่บริเวณระเบียงให้ด้วยนะครับ กระจกอลูมิเนียมก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งสำหรับห้องอื่นๆนะครับก็จะเป็นสีขาวปกตินะครับ มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทางเจ้าของเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่นะครับ ผ้าม่าน สอง ชั้น ช่วยกันความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แอร์ให้อีก สอง เครื่อง ทั้งห้องนอนและห้องนั่งเล่นนะครับ มีสมาร์ททีวีขนาด สี่สิบ นิ้วให้ถึง สอง เครื่องด้วยกันนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งตู้เย็นไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ เครื่องทำน้ำร้อน ครัว built-in พร้อมเตานะครับ เครื่องดูดควัน อ่างล้างจาน ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร และชุดโต๊ะทำงานนะครับ มีโซฟาและโต๊ะกลางให้ และเตียง king size พร้อมที่นอนนะครับ ทำเลก็มีศักยภาพสูงนะครับ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างมอเกษตรศาสตร์ ใช้เวลาเดินทางเพียง สาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ และใกล้นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง เซ็นทรัล โรบินสัน ตึกคอม แมคโคร โรงพยาบาลพญาไท และร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนัดชมห้องได้ทุกวันนะครับ ทางเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ แอบกระซิบให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงนะครับ ทางเราเนี่ยขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาเปิดตัวของโครงการด้วยนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับ ก่อนที่จะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอตัวไปเปิดห้องให้ลูกค้าก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ